เป็นปีๆเลยเพราะว่าสัญญาณเน็ตจังหวัดร้อยเอ็ดไม่โอเคนะครับ วันนี้พี่จ่าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับมาที่บ้านนะครับ มาเปิดตัวเตาเผาถ่านไร้ควันถัง สองร้อยหกสิบหก ลิตรนะครับ รุ่น The Icon เวอร์ชัน สอง นะครับ มาเปิดตัวกันวันนี้นะครับ พร้อมชุด ห้องเผาไหม้ชุดน้ำมันนะครับ ชุดน้ำมันเนี่ยที่พี่จ่า test เมื่อวานนะครับ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ อ่ะเดี๋ยวพี่จ่าจะไปไปเรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพี่จ่ามาไลฟ์สดครั้งแรกนะครับในรอบสายหลายปีนะครับหลายๆปีเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตัว The Icon เวอร์ชัน สองนะครับขนาด สอง กระสอบนะครับเป็นถัง สองร้อย ลิตร แต่ว่าพี่จ่าเพิ่มเติมปริมาตรขึ้นมาอีก หกสิบ ลิตร หกสิบห้า ลิตรนะครับเป็น สองร้อยหกสิบห้า ลิตร โดยประมาณนะครับ ก็จะได้ประมาณ สอง กระสอบนะครับ อาจจะ สอง กระสอบบวกด้วยซ้ำไปนะสวัสดีหนึ่งท่านนะครับขอฝากใจฝากแชร์ด้วย เป็นเตา The Icon เวอร์ชัน สองนะครับ ตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็เป็นถัง สอง ลิตรธรรมดาใบหนึ่งใบเดียวนะครับ ก็จะได้ปริมาตรหรือการบรรจุถ่านที่ประมาณกระสอบครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองกระสอบนะครับ เน้นย้ำนะครับการเผาถ่านทุกครั้งนะพี่จ่าจะโพสต์จะบอกจะไลฟ์จะพูดตลอดว่าไม้เน้นเป็นไม้แห้ง เป็นไม้แห้งไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเผาซะโอ้โห เผาซะแบบ ไม้สดเลยมันก็ไม่ไหวนะครับ เตามันทำงานหนักนะครับ เตามันทำงานหนักแล้วก็มันใช้เวลานานทุกครั้งทุกรอบทุกเวลาในการเผาถ่านจะต้องเป็นไม้หมาดถึงไม้แห้งนะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติทั่วๆไปจะเป็นถัง สองลิตรเรามาต่อเติมช่วงหนึ่งเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วใช้ห้องเผาไหม้ที่หนา โดยไม่กินห้องพื้นที่ภายในเยอะเกินไปนะครับ เรากินแค่ประมาณแค่เอามันขึ้นมากระจายความร้อนนะครับ แล้วก็หุ้มเซรามิกไฟเบอร์หนึ่งนิ้วทั้งด้านนอกด้านในและบริเวณฝานะครับ แล้วก็ด้านล่างห้องเผาไหม้เนี่ยพี่จ่าก็หุ้มหมดเลยเพื่อไม่ให้ความร้อนกระจายออกไปข้างนอกนะครับ ให้มันเก็บความร้อนเข้าไปส่งขึ้นมาภายในเตาให้มากที่สุดนะครับ ความร้อนก็จะเต็มพื้นที่นี้เหล็กก็จะแดงไปเลย แล้วก็ใช้ความหนาของเหล็กที่ค่อนข้างหนามาก ห้าจุดห้า มิลนะครับ เพื่อให้ใช้ได้ยาวนาน แล้วก็มีการเสริมปลอกท่อระบายความร้อนอีกชั้นหนึ่งจาก สี่ มิลนะครับ สี่จุดห้า มิล แล้วว่ามาเพิ่มอีก สี่จุดห้า มิลเป็น เก้า มิล แปดถึงเก้า มิล แล้วก็เชื่อมด้วยเลือดลวด ซี โอ ทู สองชั้นนะครับ ชั้นแรกอัดเข้าไปอัดยึดภายใน รอบที่สองอัดอีกอบอีกอีกรอบหนึ่งนะเพื่อให้เกิดความทนทานให้มากที่สุดสำหรับลูกค้าที่ต้องการหยิบจับตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย ไม่รวมค่าส่งค่าส่งอ่าอีสานเหนือเขาคิดอยู่หกร้อยค่ามารับหนึ่งร้อยนะครับค่ายกอีกหนึ่งร้อย แปดร้อยครับค่าส่งค่าเบ็ดเสร็จทุกอย่างแต่พี่จ่าคิดอยู่แค่ห้าร้อยนะครับเบ็ดเสร็จ เจ็ดพัน ถึงบ้านท่านเลยนะครับใครต้องการชุดน้ำน้ำมันนะครับชุดเผาไหม้น้ำมันด้วยเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าซื้อแยกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซื้อแยกไปใช้เองเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าซื้อพร้อมเจ้า The Icon เวอร์ชัน สองเนี่ย พันพันเดียวนะครับทำให้เลยนะครับตัวนี้ชุดน้ำมันเดี๋ยวจะมีวิธีใช้เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพราะว่าเมื่อวานพี่จ่าไลฟ์สดทางเพจนะครับทางเพจใครติดตามพี่จ่าทางแฟนเพจก็จะเห็นพี่จ่าไลฟ์สดๆเลยนะครับทำให้เห็นเป็นจะๆเลยนะครับ ว่า เป็นยังไงทดลองแล้วเป็นยังไงดีถือว่าดีมากๆเลยนะครับเราใช้ฟืนเข้าไปช่วยเล็กน้อยนิดเดียวนะครับเพื่ออุณหภูมิให้ให้ร้อนให้ห้องตรงนี้ร้อนพอน้ำมันเริ่มเดือดเริ่มได้ที่เนี่ยโอ้โหรับรองได้ทีนี้ไฟลุกขึ้นมาป่องเลยแต่ว่ามันจะมีควันเล็กน้อยหมายถึงถ้าเราไม่ใช้พัดลมออกซิเจนไม่เพียงพอเนี่ยควันมันเกิดขึ้นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราเติมนะพัดลมเข้าไปพี่จะทำที่ ใส่พัดลมให้ด้วยพัดลมเล็กหอยโข่งเล็กๆนะครับพอเอาพัดลมไปช่วยเนี่ยจะไม่มีควันเลยนะครับเนื่องจากว่าออกซิเจนเพียงพอคือเราไม่ต้องใช้แรงมากเกินไปเอาแค่อ่าแค่มันอ่าเพิ่มออกซิเจนเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมใครสนใจตอนนี้คือนี้ออเดอร์มาเยอะมากติดตามได้ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจพี่จ่าเพจพี่จ่าก็คือบอย เจ บี เรคคอร์ด ชาแนล นะครับ ตัดคำว่าจากไปใช้คำว่าบอย เจ บี เรคคอร์ด ชาแนล ชื่อเหมือน YouTube ก็จะเห็นความคืบหน้าพี่จ่าทุกวันนะครับทำรายงานทั้งไลฟ์สดทั้งทำคลิปจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็สอนทำด้วยนะครับไปดูเอาใครที่เป็นช่างสายช่างอยากทำทำได้เลยพี่จ่าไม่หวงนะครับแต่ว่าถ้าใครจะทำจำหน่ายก็ทำให้มันมีคุณภาพเหมือนที่พี่จ่าทำนะครับทำให้มันเหล็กหนาเหล็กแข็งเหมือนที่พี่จ่าทำแบบนี้นะครับอย่าไปคิดว่าลดต้นทุนอันนี้มันก็ได้อยู่แล้วแต่ได้มากได้น้อยอยู่ที่เรานะครับเราเอาเน้นปริมาณเอานะครับเน้นคุณภาพอย่าให้คนมาด่าเราได้โอเคนะครับมาไลฟ์สดให้ฟังกันแค่นี้เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดเป็นปีๆแล้วเรื่องทาง YouTube นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปทุกๆคลิปสวัสดีครับ เอาแล้วมันปิดยังไงวะเนี่ย เออ